ตื่นเต้นดีแล้วก็สนุกดีในการแข่งขันครั้งนี้ครับ
นี่ครับอยู่ที่งาน Thailand Super Series สองพันยี่สิบสี่ ที่สนามบางแสนเซอร์กิตนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูว่าเราสปอนเซอร์ทีมแข่งนะครับ ก็ทีม Honda Bangkhen Nexzter by Squad Racing Team ก็มีพี่ปั๊บสควอตนะครับรพัฒกรคนขับ จริงๆ เมื่อกี้เราไปดูมาแล้วก็ขึ้นรูปไปชมนะ ขึ้นภาพไปชมว่า โอเค qualify แล้วเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับ ก็จริงๆก็มีทั้งเฉี่ยวมีทั้งชน โอเคแต่โค้งที่เราอยู่เนี่ยจะเป็นโค้งตรงริมหาดเลยเดี๋ยวจะพาไปชมว่า qualify เป็นยังไงบ้าง ก็แล้วเดี๋ยวจะพาไปดูอีกทีว่าวันแข่ง วันแข่งเนี่ยจะเป็นยังไง ก็เราจะได้ขึ้นโพเดียมกันไหมอันนี้ก็รอดูนะครับก็ฝากติดตามไปด้วยนะครับทีมแข่งของเรานะครับ Honda Bangkhen Nexzter by Squad Racing Team ถ้าเกิดว่าใครอยากมาร่วมกิจกรรมอะไรกับพวกเรานะครับ เสาร์ที่ หก กรกฎาคมนี้เราก็มีพาลูกค้ามาชมด้วยนะครับก็ฝากติดตามเดี๋ยวเราจะพาให้ดูว่ากิจกรรมแต่ละอย่างเราพาเป็นยังไงอะไรยังไงนะครับ เกิดอะไรขึ้นบ้างรอชมกันนะครับ นะครับตอนนี้เป็นรอบซ้อมยังไม่ถึงขั้น qualify จี ที ซี กับ จี ที โฟร์ ก็จะมีแบบพวกแบบซุปเปอร์คาร์และ Supra Lamborghini Aston Martin Porsche Cayman อะไรประมาณนี้แล้วก็จะมีแฝงแฝงพวก Mustang โผล่มาอะไรแบบนี้ครับ มันมากบอกเลยว่ามัน มันกว่า Super Eco เยอะ แค่ดูก็มันแล้ว ยังไงก็ถ้าปีหน้ามาดูด้วยกันได้นะครับ เดี๋ยวผมพามา เจอกันครับ โอเคครับ ตอนนี้เราก็มาถึง pit pit เราแล้วนะครับ แต่ว่าอันนี้คือให้ดูก่อนว่าในงาน Thailand Super Series ก็ไม่ได้มีแค่แค่รถเก๋งอย่างเดียว หรือว่ารถซุปเปอร์คาร์อย่างเดียว ก็ยังมีเรื่องกระบะด้วยพิคอัพนะครับ ก็จะมี ดี วัน ดี สอง อะไรอย่างนี้นะครับ ก็เดี๋ยวลองพาไปดูว่า ตอนนี้กระบะมีหลาย ๆ แบรนด์นะครับ หลาย ๆ ทีมก็เยอะมากจริงๆเขา qualify กันจบไปแล้ว ตอนนี้ก็จอดพักกันอยู่ฝั่งนู้นนะครับ ก็ระวังระวังรถนะครับนิดนึงครับ <laughs> อ่า เดี๋ยวเราพาไปที่ pit เราไปเลยนะ ตอนนี้เราก็ คือมันมีเรื่องนิดนึงว่าทีมทีมเรานะครับ คือพี่ปั๊บเนี่ยเขาก็มี service เกี่ยวกับช่วยดูแลรถเพื่อนๆด้วยทีมอื่นด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูรถที่ pit กันก่อนว่ารถที่ pit เป็นยังไง นี่ดูเลยเบอร์ แปดสิบเจ็ด Super Eco ละพัดกรวงซีริอ่าฮะอ่ะรถแข่งอยู่ในตำแหน่งที่ โอ้โหต้องมัดไหมหรือเราใส่น้ำน้อยไป
ใช่ครับใส่น้ำน้อยไป
เติมน้ำไหมพี่ มีที่ไหม
ไกลเลยครับเดี๋ยวผม
จริงเหรอ
จัดการจัดการนี้ก็ได้
โอเคพี่เฮ้ยเดี๋ยวเจอช่วยกัน
ครับผม
เดี๋ยวช่วยกัน เดี๋ยวไอ้เสร็จก่อน <laughs> ติ๊ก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 เป็นไง รถแข่งนะครับ ก็หวังว่าทุกคนจะช่วยส่งแรงเชียร์นะครับ เดี๋ยวเรามารอดูว่าผลงานของรถคันนี้จะไปถึงไหน ก็ทุกคนน่าจะได้เห็นในช่อง Squad นะว่ามีตั้งแต่ อี พี หนึ่งเริ่มต้น อี พี สองทำอะไรบ้าง สาม สี่ ห้า ตอนนี้เราก็มาเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ก็น่าจะหลาย อี พี แล้ว ยังไงก็ฝากอู่นะครับ Squad Service Center ไว้ด้วยนะครับ แล้วก็ฝาก Honda Bangkhen ไว้ด้วยถ้าใครอยากมีกิจกรรมดีๆนะ เราพามาชมทีมแข่งเรามากิจกรรมเยอะแยะมากมาย Honda Fest อะไรอย่างนี้นะครับ ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วย ลุยมาแล้วหลายสนาม แล้วก็ติดโพเดียมหลายสนาม แล้วก็หวังว่าสนามนี้จะติดโพเดียมไปด้วยนะครับ ฝากทุกคนไว้ในอ้อมจิตอ้อมใจด้วยครับกราบขอบคุณครับ Honda Bangkhen Nexzter by Squad Racing Team อยู่กับนักแข่งของเราแล้วครับ
สวัสดีครับผมครับผม
พี่ปั๊บเองครับ ยังไงก็จาก Squad Racing Team
ครับผม
ผมก็สนับสนุนไปแล้ว งานนี้เป็นไงบ้างครับ qualify
ก็ต้องบอกว่าเป็นสนามครั้งแรกที่มาวิ่ง street circuit ในแบบนี้นะครับ แล้วก็เอ่อในการแข่งขันครั้งนี้ป๊อปรู้สึกว่ามันต้องมีการปรับเปลี่ยนอะไรค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ แล้วก็มันเป็นครั้งแรกของเราด้วยแหละ ในการเซตรถด้วย แล้วก็ทีมงานทุกคนที่มาในครั้งแรกครั้งนี้นะครับ แล้วก็ตื่นเต้นดีแล้วก็เอ่อสนุกดีในการแข่งขันครั้งนี้ครับ
ติดตามอยู่นะครับทุกสนามก็ขอให้ได้โพเดียม
โอ้ขอบคุณมากครับสาธุครับ
จะได้อยู่กันไปนานๆยังไงก็ถ้าเกิดว่ามีใครมีแบบว่า
นะได้เลยได้เลย
อยากจะ service รถมีอะไรก็มี Squad นะครับ service center นะครับก็สามารถไปได้
ครับผม
ถ้าเกิดว่าไม่รู้จะ contact ยังไง contact ผ่านผมก็ได้
ครับผม
นะครับบางเขนก็จะดูแลให้นะครับหรือว่าไปหาพี่ปั๊บจะดูแลเรื่องอะไรบอกมาจากบางเขนก็ได้เดี๋ยวช่วยกันดูแล
อ่าใช่ครับ
นะครับยังไงก็ฝากพี่ปั๊บไปด้วย
ได้เลยครับผม
หวังว่าปีนี้จะ ติดโพเดียม
<laughs> ฝากทีมเราแล้วกันเนาะ
ฝากทีมเราด้วย
Honda Bangkhen ครับผม and Nexzter by Scott Racing Team ครับผมในปีนี้
ใช่ครับ ไงพี่ปั๊บก็สู้ๆนะครับ
ได้เลยขอบคุณมาก
ขอให้ ปลอดภัยไม่เกิดเหตุการณ์อะไรที่ไม่คาดฝัน
โอ้ท่านก็ต้องเป็นอย่างนั้นแหละขอบคุณครับผมครับ
ขอบคุณครับ
อัปเดตอันดับตอนนี้ครับอันดับที่หนึ่งเป็นของวรัญชิตครับอันดับที่สองเป็นของอเล็กซานเดอร์
เสร็จแล้วครับ อันนั้นมันเป็น One Make Race ของ Toyota เป็นเป็น Toyota One Make Race แล้ว ครับโอเค
สวัสดีครับสวัสดีครับ
จบแล้วนะครับที่พี่เต้ก็พาบางเขนพาลูกค้ามาดู
ครับ ครับ
ทีมแข่งเนาะฝากทีมแข่งไว้ด้วยก็คือทีม Honda Bangkhen Nexzter by Squad Racing Team
ครับ
นะครับ ก็วันนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ก็สนุกดีครับ <laughs> วันนี้สนุก
<laughs>
สนุก
ตั้งแต่เช้าจนถึงบ่ายแล้วตอนนี้บ่ายแก่ๆแล้ว
ครับ ครับ ครับผม
ก็โอเค มีอะไรติ
ก็ก็ ก็ไม่มีนะครับก็ตั้งแต่เช้ามาก็ตั้งแต่โชว์รูมจนถึงที่นี่ก็ทุกคนโอเคครับ <laughs> บริการดีมากครับครับผมครับ
ขับรถ เป็นยังไงบ้างครับ สนุกไหมครับขับรถมา
ครับสนุกก็มาเรื่อยๆครับผมมาเรื่อยๆไม่ไม่ได้รีบอะไรครับผมครับครับ
เมื่อกี้สองแถว โอเคใช่ไหมครับเด็กๆน้องน้องโอเคไหมครับโอเคครับสุดหล่อ
ครับ โอเคโอเคครับ โอเค
โอเค
สนุกสนุกเปลี่ยนเปลี่ยนบรรยากาศครับ
สนุก ไม่อยากกลับอ่ะเนี่ยดูแล้วไม่อยากกลับ
นะ ดูต่ออีกไหม
โอเคสำหรับบทสัมภาษณ์นี้ผมมีของฝากครับ
ครับผมครับ โอเคอุ้ยอุ้ยตัวอะไรขอบคุณครับยัง
นี่ครับสุดหล่อคนละตัว นี่เลยอ่า
สวัสดีครับยังสวัสดีครับขอบคุณครับ
นี่ครับตุ๊กตา
นิดโม่ ตุ๊กตานิดโม่
อ่า
เออหุ่นหุ่นเนี่ยโอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับ
นี่ครับผมแจกให้ผม พี่ด้วย
ขอบคุณมากครับครับผมครับ
งั้นขอบคุณนะครับ ถ้ามีกิจกรรมคราวหน้ามาอีกไหม
ได้ครับผมครับยินดีครับมาครับมามา
ขอบคุณนะครับ
ครับผมครับขอบคุณมาก
ครับ
คุณไนท์ครับสวัสดีคุณไนท์รถที่เจอกันทุกงานจริงๆแล้วพวกเราเจอกัน
ครับ
ไม่ว่าจะงานไหนงานรถเลยเจอกันบ่อยๆ
ครับ
เราไม่ได้พบปะหรือว่าพาไปจริงๆจังๆทันทีนี่ก็งานแรก
ครับ
ใช่ครับวันนี้ก็เป็นยังไงบ้างครับ
ใช่ครับ อ๋อสนุกได้แบบ เห็นรถแข่งสวยๆออกมาเป็น inspire ในการแต่งคันนี้ต่อ
อ่าแต่งอยู่ครับนี่เองแต่งอยู่ครับ
ครับ
<laughs> ยังไงตั้งแต่เช้าเราก็พาไปที่ บริษัทเนาะ
ครับผม
ตอนนู้นนี่นั่นขับรถมาเป็นยังไงบ้างสนุกไหม
โอ้สนุก เป็นเป็นคนชอบขับรถอยู่แล้วก็เลยแบบอ่าเรื่องขับรถก็เลยจะ enjoy เป็นพิเศษครับผม
เดี๋ยวไว้คราวหน้า enjoy ขับรถเดี๋ยวเราไปซิ่งด้วยกัน
ได้ครับผม
สักครั้งถ้าเกิดว่าพาไปสนามได้ก็เดี๋ยวก็อยากพาไปนะครับแล้ววันนี้มีติชมข้อผิดพลาดอะไรแนะนำไหมครับ
ได้ครับ ไม่นะดูแลดีมากอาหารก็อร่อย
โอเคถ้ามีครั้งหน้ามาอีกไหม
ครับผม มาอีก ครับผม
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณมากๆยังไงก็ถ้าเกิดว่ามีซาวเสียงเดี๋ยวผมลองดูอีกว่าจะไปงานไหนอะไรยังไงก็อาจจะต้องปรึกษาด้วยว่าเผื่อจะไปที่ไหนอะไรยังไง
ครับครับผม ได้ครับผม ครับ
นะครับยังไงก็ขอบคุณมากมีของรางวัลให้สุดท้ายนี้
ครับขอบคุณ ครับผม
ครับ หนึ่งตัว นี่ครับ
โอ้ยโอเคขอบคุณครั
อ่าขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับยังไงฝากทีมบางเขน
บ ครับ
Honda บางเขน Nexzter by Squad Racing Team ไว้ด้วย
ได้ครับผม
ติดตามได้ในช่อง Squad นะแล้วถ้าเกิดว่า
ครับ
service รถอะไรก็ไปที่ Squad ก็บอกทางบางเขนได้
ได้ครับผม
ครับ ขอบคุณนะคร
ขอบคุณคัรับขอบคุณครับ
บ ไปครับแข่งเสร็จแล้ว
ก็ เหนื่อยดีครับ ผลการแข่งขันในวันนี้ก็ถือว่าเป็นเป็นไปได้ด้วยดี ดีกว่า เพราะว่าแข่งจบรถสวยนะมีสวยนิดหน่อยแต่ก็มีริ้วรอยอยู่พอสมควรใช่ครับแล้วก็ในส่วนของโพเดียมไม่คือผลยังไม่ออกมานะครับ
มีรอยบ้าง เป็นเรื่องธรรมชาติ ครับ
ก็ยังลุ้นอยู่ว่าจะได้ที่เท่าไหร่ยังไม่รู้
อ้าวแล้วถ้าติดโพเดียมอย่างนี้ก็ต้องกลับมารับหรือว่า
ใช่ครับ เดี๋ยวรอรับตอนช่วงห้าโมงเย็น
อ๋อ
รอประกาศผลก่อนยังไม่ final ตอนนี้
แล้วเขาจะประกาศช่วงไหนครับ
เออ ต้องรอคันนี้เสร็จอ่ะ
อ๋อเอาคันนี้
นี่เรื่องสามชั่วโมงแล้วเนี่ย <laughs> ใช่
นานจัด เอาเป็นว่าหวังว่าจะได้นะครับ
หวังว่าจะได้ครับ แต่ว่าถ้าเอ่อไม่ได้ไม่ติด สมมุติว่าไม่ติดนะครับ ก็ไม่เป็นไรอย่างน้อยก็มีคะแนนเก็บในสนามนี้ แล้วก็เดี๋ยวไปเจออีกทีเดือนหน้าครับผม
แล้วดีกว่า qualify ไหมวันนี้รู้สึกว่า
ดีกว่าเยอะ
ดีกว่า
ดีกว่าเยอะ แล้วก็วันนี้ก็คือคือพัฒนามาเรื่อยๆครับครับผมในส่วนของตัวรถนะฮะแล้วก็ในส่วนของทีมช่าง แล้วก็ปั๊บเองก็ปรับได้ปรับเปลี่ยนในการขับใหม่ด้วย เพราะว่าคือจริง ๆ แล้วอย่างที่อย่างที่บอกคือปั๊บเองอ่ะในเป็นสนามแรกนะครับเป็น street circuit ครั้งแรกด้วยนะครับในสนามบางแสนนะครับปกติเราจะมาเที่ยวเล่นเฉยๆมาดูงานแต่ปีนี้ได้มีโอกาสที่มาแข่ง ก็เลยเออเป็นครั้งแรกก็ถือว่าดี
ครับ <laughs> ยังไงก็ขอบคุณพี่ปั๊บด้วยได้ได้เข้ามาแบบนี้เหมือนกันเพราะนี่ก็ครั้งแรกเหมือนกัน
ได้เลย อ๋อครับ
ครั้งแรกพี่ปั๊บสนามนี้ครั้งแรกผมได้เดินเข้ามาเล่นแบบนี้เหมือนกันเพราะปกติก็แค่มาเที่ยวเหมือนกัน
ครับอืม
ยังไงก็หวังว่าเราจะได้ ชมโพเดียมอ่าแล้วก็หวังว่าเราจะได้เจอกันที่บุรีรัมย์
หวังว่าอย่างนั้นครับ <laughs> ครับผม
ยับยับกันอยู่พอเราจะได้ไปสนุกสนานที่บุรีรัมย์
ได้เลยยินดีนะครับ ขอเชิญท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะให้ไปเชียร์กันที่สนามนะครับผมค่อนข้างที่จะสนุกและมันครับจริงๆครับอรรถรสมันต่างกับเวลาดูในทีวีครับผม
ครับ ใช่ครับ ก็ ใช่แล้วเมื่อกี้มีตุ้มตั้มตุ้มตั้มกันด้วยตอนมาถึง
<laughs> อืม
สนุกมากสนุกมาก
อ่า
ยังไงก็ฝากติดตามช่อง Squad ไปด้วยนะครับ Squad Service Center หรือ Squad Channel นะครับ
<laughs> สปอร์ต Channel ครับผม
ถ้ามีอะไรก็ service ไปที่ Squad ได้ยิ่งรถ Honda ก็เซียนอยู่แล้วแต่รถรุ่นอื่นยี่ห้ออื่นก็ทำได้เหมือนกัน
<laughs> ครับผม
นะครับยังไงก็ฝากบางเขนไว้ด้วยนะครับทีมของเราด้วยก็
ครับ
Honda Bangkhen Nexzter by Squad Racing Team
ครับผม
นะครับก็ติดตามพี่ปั๊บได้อันนี้เป็นสนามที่สอง
สองครับ
สองก็ยังมีสาม สี่อยู่
ใช่ครับ
นะครับก็ฝากติดตามมันด้วย
ใช่ครับ
แล้วมีกิจกรรมดีๆกันเรื่อยๆก็ฝากนะครับพวกเราจะพากันไปไหนก็อาจจะไปเที่ยวไปนู่นไปนี่นะครับ
ครับผม
ฝากไว้ด้วยครับผม
เดี๋ยวมีสิ้นปีอีกนะ
ซิน
สิ้นปีเราต้องไป Honda Fest นะ
Honda Fest ไปอยู่แล้วอันนี้ไปอยู่แล้ว Honda Fest เจอกัน
ครับผม ก็อีกหนึ่งอีกหนึ่งงานครับผมที่ปั๊บเองจัดงานโชว์ขึ้นมานะครับ เป็นงานเอ่อ เอช เอฟ พี เอช นะครับเอ่อครั้งนี้เราจัดที่เขาใหญ่
ครับ
นะฮะก็เดี๋ยวไปร่วมสนุกกัน เพราะว่าทาง
ใช่
Honda Bangkhen ก็ได้ไปออกบูธด้วยเช่นกันนะฮะอากาศเย็นๆตอนช่วง
ใช่ครับ ช่วง
สิ้นปี
หน้าหนาวพอดี
หน้าหนาวพอดีใช่
หวังว่าจะหนาวดีกว่าประเทศไทย เดี๋ยวฝากติดตามด้วยนะครับขอบคุณคร
โอเค ครับผม ขอบคุณคัรับ
บ